九月二十日上午十一时，开泰研究中心在开泰银行坡恒优厅大厦十楼举行二零一三年世界与泰国经济展望新闻发布会。发布会由执行董事长张碧云女士、董事总经理张光绍博士、副总经理裴梦婉博士等对世界经济的发展趋势和泰国经济的发展进行总结，并回答记者问题。其中，执行董事长张碧云说，泰国虽然面对洪水等问题，但是经济依然保持稳定增长，贸易进出口额也会持续增加，人均消费水平也会提高。预计泰国今年的 G D P 增长率应该在百分之五左右。而根据开泰银行研究中心的预测，明年的经济增长率应该在百分之四点五到百分之五点五之间。董事总经理张光绍博士说，中国是泰国经济贸易发展的最主要市场，是泰国最大的进出口贸易国。因为中国的经济在政府的宏观调控下持续且稳步的发展，随着东盟贸易市场的逐步完善，也将会带动更多的人到泰国投资，这也将极大的促进泰国贸易的发展。本台记者黄冠豪、王善志为您报道。
สำหรับเศรษฐกิจไทยนะคะ เนื่องจากว่าน้ำที่ท่วมในปีนี้ก็จะเป็นน้ำที่ท่วมตามฤดูกาลไม่ได้ยังไม่ได้กระทบภาคเศรษฐกิจต่างๆนะคะ ถ้าไม่ได้ลามไปถึงเรื่องของอุตสาหกรรมต่างๆ หรือเขตเศรษฐกิจใหญ่ๆเนี่ยเราก็คิดว่าจะไม่ได้ส่งผลกระทบต่อ จี ดี พี มากนักนะคะมากที่สุดก็ประมาณ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองค่ะ
เราตั้งเป้าปีนี้ของช่วงโค้งสุดท้ายของปีค่ะเศรษฐกิจไทยมันต้องแบบติดตามหรือว่าปัจจัยอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่า
ค่ะ เราก็ยังเชื่อว่าเศรษฐกิจไทยปีนี้ยังจะเติบโตที่ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ อยู่นะคะ โดย จี ดี พี น่าจะโตประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ สิ่งที่ต้องติดตามต่อไปก็คือในเรื่องของการส่งออกนะคะ ว่าในช่วงไตรมาสสุดท้ายของปีเนี่ยเราจะสามารถส่งออกได้ตามตามที่กำหนดหรือไม่นะคะ ไม่จำเป็นต้องว่าสูงมากมายนะคะ นี้เศรษฐกิจที่ต้องติดตามอีกอันก็เป็นเรื่องของคู่ค้าต่างๆนะคะ ว่าตอนนี้เมื่อเมื่อมีการอัดฉีดเงินเกิดขึ้นในสหรัฐแล้ว ภาคยุโรปฟื้นตัวขึ้นหรือไม่ แล้วก็เศรษฐกิจอื่นๆ ส่วนอื่นๆของโลกนะคะ ซึ่งก็เป็นคู่ค้าต่อมาเป็นอย่างไร แล้วก็จะส่งผลถึงเศรษฐกิจไทยในการที่จะฟื้นตัวเพิ่มขึ้นนะคะ สำหรับ ในช่วงที่เหลือ สาม เดือนของปีนี้ก็มองว่าปัจจัยที่น่ากังวลก็ยังเป็นเรื่องของเศรษฐกิจโลกอยู่นะคะ ความเปราะบางในการฟื้นตัวของเศรษฐกิจสหรัฐ รวมถึงการเลือกตั้งใหม่ที่จะเกิดขึ้น การเปลี่ยนผ่านผู้นำทั้งในของสหรัฐและจีนนะคะ แล้วก็ในสหรัฐอเมริกาในต้นปีหน้าก็จะมีปัญหาเรื่องของหน้าผาการคลังอยู่ ซึ่งซึ่งตรงนั้นถ้าหากสหรัฐอเมริกาไม่ทำอะไร เศรษฐกิจสหรัฐก็จะติดลบประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ เพราะฉะนั้นในส่วนที่เหลือเนี่ยก็ต้องดูว่าผู้นำคนใหม่ของสหรัฐหรืออาจจะเป็น ท่านเดิมแต่วาระใหม่เนี่ยนะคะว่าจะสามารถที่จะดูแลจัดการเรื่องกับปัญหาหน้าผาทางการคลังได้อย่างไรค่ะมันก็จะเป็นสิ่งที่ต้องติดตามตอนต่อไปทีนี้เรื่องของความขัดแย้งในภูมิภาคเนี่ยถ้าไม่ได้ลุกลามไปเนี่ยก็เชื่อว่าอยู่ในวงจำกัดก็คงไม่ทำให้เศรษฐกิจของต่างๆของโลกชะงักงันนะคะเพราะว่าโลกไปถึงช่วงที่พัฒนาเกินกว่าที่จะถอยหลังกลับไปแล้วก็เรื่องปัญหาเศรษฐกิจปัญหาปากท้องจะเป็นเรื่องสำคัญมากกว่าเพราะฉะนั้นแต่ละฝ่ายก็น่าจะพยายามที่จะประนีประนอมกันในการที่จะลงเอยนะคะหาข้อสรุปและยุติข้อพิพาทด้วยดีค่ะ
ค่ะอย่างนี้เองภาคธุรกิจหรือว่าการปรับตัวของนักลงทุนตรงนี้เองจะต้องทำยังไงบ้าง
ค่ะในภาคธุรกิจของไทยนะคะหรือนักลงทุนต่างๆเนี่ยก็จะต้องติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดนะคะแล้วก็มีความพร้อมในการที่จะปรับเปลี่ยนกลยุทธ์หรือนโยบายต่างๆนะคะสำหรับภาคการส่งออกนะคะเราก็เคยคุยกันหลายครั้งว่าจะต้องมีการกระจายตลาดนะคะผู้ลงทุนก็จะต้องเพิ่มความระมัดระวังมากขึ้นในการลงทุนเพราะราคาสินทรัพย์ต่างๆได้ขึ้นมามากแล้วนะคะแต่เราก็ยังมองว่ายังมีโอกาสในการปรับตัวเพิ่มขึ้นอีกจากการที่มีสภาพคล่องล้นเหลืออยู่อยู่ในระบบของโลกอะค่ะราคาสินทรัพย์ต่างๆน่าจะปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ค่ะก็ยังเป็นโอกาสในการลงทุนอยู่แต่ก็ต้องมีความระมัดระวังเพราะว่าความผันผวนเพิ่มขึ้นนะคะ
สำหรับทิศทางเศรษฐกิจปีหน้าค่ะศูนย์วิจัยกสิกรประเมินไว้ว่ายังไงบ้างอะคะปีห้าหก
ค่ะเศรษฐกิจไทยในปีหน้าศูนย์วิจัยกสิกรไทยมองว่าน่าจะเติบโตอยู่ประมาณ สี่จุดห้า ถึง ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะโดยมีค่ากลางอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะปีหน้าจะมีอัตราเงินเฟ้อเพิ่มขึ้นนิดหน่อยโดยเงินเฟ้อทั่วไปคาดว่าจะเพิ่มขึ้นประมาณ สามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เงินเฟ้อพื้นฐานน่าจะขึ้นประมาณ สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ปัจจัยเสี่ยงของปีหน้านี่ยังเป็นตัวเดิมกับปีนี้หรือว่ามันจะมีตรงไหนเพิ่มหรือว่าลดลงหรือเปล่าอะคะ
ปัจจัยเสี่ยงในปีหน้าก็จะใกล้เคียงกับปัจจัยเสี่ยงในปลายปีนี้นะคะคือเป็นเรื่องของเศรษฐกิจโลกเรื่องการแก้ปัญหาของสหรัฐอเมริกาเรื่องของยุโรปว่าจะมีปัญหาเกิดขึ้นหรือไม่สามารถที่จะแก้ไขได้สำเร็จลุล่วงไปได้หรือเปล่านะคะแล้วก็เรื่องของการฟื้นตัวของเศรษฐกิจในภูมิภาคนี้ซึ่งพึ่งพาการส่งออกเช่นเศรษฐกิจของจีนนะคะของสิงคโปร์แล้วก็ของญี่ปุ่นค่ะส่วนที่จะต้องจับตามากขึ้นก็คือเรื่องของความขัดแย้งต่างๆนะคะแล้วก็เรื่องของการเลือกตั้งนะคะเนื่องจากในยุโรปก็จะมีการเลือกตั้งเพิ่มขึ้นทั้งในอิตาลีแล้วก็ในเยอรมันนะคะเพราะฉะนั้นการเปลี่ยนผ่านผู้นำต่างๆว่าจะสามารถทำได้อย่างราบรื่นหรือไม่และนโยบายต่างๆจะเปลี่ยนแปลงไปหรือไม่ก็เป็นสิ่งที่ต้องจับตามองนะคะผู้ประกอบการและทุกๆท่านก็จะต้องปรับตัวนะคะพยายามติดตามความเคลื่อนไหวต่างๆอย่างใกล้ชิดแล้วก็ปรับตัวให้สอดคล้องกับสถานการณ์ค่ะเรื่องการเมืองในประเทศตอนนี้ก็ไม่ได้ถือว่าเป็นเป็นปัจจัยเสี่ยงนะคะจริงๆแล้วการเมืองของเราก็ค่อนข้างที่จะค่อนข้างนิ่งนะคะในเรื่องของหมายถึงว่านโยบายต่างๆนะคะ
คือเศรษฐกิจจีนเนี่ยเป็นตลาดที่สำคัญที่สุดสำหรับไทยนะครับในการส่งออกนะครับแล้วเราคิดว่าในปีหน้าเนี่ยก็ยังเป็นอย่างนั้นนะครับ สินค้าส่งออกที่เราส่งไปที่จีนส่วนหนึ่งเนี่ยเป็นสินค้าในกลุ่มโภคภัณฑ์ซึ่งเป็นสินค้าที่จีนเนี่ยไม่สามารถผลิตได้พอเพียงในประเทศสินค้านั้นเป็นสินค้าจำเป็นสำหรับการบริโภคและอุตสาหกรรมในประเทศจีนเองเราคิดว่าสินค้าตัวนั้นเหล่านั้นในกลุ่มนั้นเนี่ยน่าจะขยายตัวดีขึ้นในปีหน้า เนื่องมาจากด้วยเรื่องของราคาด้วยในกลุ่มพวกยางในกลุ่มพวกมันสำปะหลังเหล่านี้นะครับในขณะเดียวกันเนี่ยจีนเป็นเศรษฐกิจที่มีการขยายตัวอย่างต่อเนื่องนะครับคนมีรายได้เพิ่มขึ้นรัฐบาลจีนเนี่ยพัฒนาเศรษฐกิจในในใน ส่วนกลางของประเทศมากขึ้นเราเชื่อว่าตรงนั้นเนี่ยจะเป็นการขับเคลื่อนกำลังซื้อของประชาชนจีนที่จะค่อยๆมีรายได้รัฐบาลจีนตั้งเป้าหมายอัตราการขยายตัวของเศรษฐกิจไว้ร้อยละ เจ็ดจุดห้า ซึ่งตรงนั้นเรามองว่ามันช่วยให้เศรษฐกิจในอาเซียนรวมถึงไทยเนี่ยยังสามารถที่จะค้าขายกับจีนและมีจีนเป็นตลาดส่งออกที่สำคัญที่สุด อีกในส่วนหนึ่งเนี่ยเราก็มองว่าจีนเองเนี่ยก็คงจะสนใจที่จะมาลงทุนในภูมิภาคนี้มากขึ้นนะครับเพราะว่า ความได้เปรียบในเรื่องของการลงทุนในประเทศไทยที่ใช้ไทยเนี่ยเป็นประตูไปสู่ในอาเซียนไปสู่ใน ซี แอล เอ็ม วี ก็คือลาวกัมพูชาประเทศเหล่านี้เนี่ยไทยมีความได้เปรียบตรงนี้ฉะนั้นเราก็อยากจะเชิญชวนให้นักลงทุนจีนเนี่ยมาดูโอกาสในการลงทุนไทยและเข้าใจว่าทางการไทย บี โอ ไอ เนี่ย Board of Investment ของประเทศไทยเนี่ยก็ส่งเสริมการลงทุนจากประเทศจีนตรงนั้นครับ